คือ มาตรฐาน ตรวจจาดแล้วเด้อเบิ้ง สิเบิ้ง โอ้ยเดี๋ยวมันบ่อันนี้ คือ มาตรฐาน ตรวจจาดแล้วเด้อเบิ้ง สิเบิ้ง ห่วยเดี๋ยวมันบ่อันนี้ เบิ้งอันนี้ซะก่อน เอ้ย
นี่ครับผม
มีคลิปอยู่มีคลิปอยู่
คุณสร้างนัดครับผม
เฮ็ดเวียกแล้วเด้อสร้างนัดเลย
นี่ครับผม แจ็คหลักแจ็คหลัก
แจ็คหลักแจ็คหลักเข้าเอ็ดบ่
21 หลักครับ คุณสร้างนัดที่ใด
ที่นิ้วคือกันสร้างนัด
นี่
มาตรฐาน
10 นิ้ว10 นิ้ว
อ้าวมาตรฐานเด้อคุณสร้างนัด
รายการละรายการละ
จวดจาดให้แล้ว จังสิฟังเสียง นก
สวยสวยสวย
ว่าสิเป็นสันใดกับเจ้าอังโล
เอา
ช่างนัดคุณช่างนัดเพิ่นส่งมาให้แต่โดนแล้วบ่ได้รีวิวให้เพิ่นจ้าคือบ่มีโอกาสได้ลง จ้ะขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆ
บ่ว่าง
เอาลง ก็ได้การโหลดอยู่หมานมาตรฐาน ผู้ใดสนใจก็โทรไปหาเพิ่นเอาติดต่อกันเอาเองเด้อ ช่างนัดโหลยถ้วย พุ่นละเมืองลอยเกินเฮาพุ่นละ
รายการอยู่
ได้การเอา
สอบถาม
ตอนนี้ เป็นไดตัวนั้นคือจังคู่
แจ็คแหนบกระแตอยู่หันบ่จัก
แมวกระแตอยู่เนาะจัก ตามนี้
ลองฟังเสียง
ไปฟังเสียง